จริง ๆ แล้วอะวิธีการฮีลใจที่ดีที่สุดนะ มันไม่ใช่การที่แกพยายามคิดบวกหรืออะไรอย่างงี้นะมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าการที่ฮีลใจที่ดีที่สุดคือแกร้องไห้ออกมาเว้ยจริง ๆ แล้วอะน้ำตามันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ เหมือนระบายอารมณ์หรือระบายความเครียดเราออกมา บางครั้งเราพยายามทำตัวเข้มแข็งอะว่าแบบเออฉันไม่เสียใจหรอกฉันโอเค ฉันโอเค ฉันโอเค เหมือนเราพยายามเก็บมันไว้เก็บมันไว้หรือแม้แต่กระทั่งสังคม society ต่างๆ ที่บอกว่าเออแกร้องไห้แปลว่าแกเป็นเด็กแกเป็นคนอ่อนแอ คือแกเข้าใจป่ะว่าแต่ละคนมีสภาวะจิตใจที่มันไม่เหมือนกัน background different ครอบครัว หรือแม้กระทั่งฮอร์โมนหรือประจำเดือน หรือเพศสภาพ เช่นผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรอีก ซึ่งแน่นอนร้องไห้บ่อยๆ มันก็ไม่ดีแหละก็รู้ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันอยู่ในจุดที่มันอัดอั้นจริงๆอะ ร้องไห้ออกมาเลยเว้ยร้องไห้ออกมาเลย จะระบายกับคนที่แกรักก็ได้ หรือถ้าไม่มีใครระบาย กับคนที่รักก็คือร้องไห้แบบกับตัวเองอะกลับบ้านไปนั่งร้องไห้ เชื่อป่ะ พอหลังจากที่แกร้องไห้เสร็จอะแกจะอาการดีขึ้นกว่าเดิมเยอะกว่าการที่แกกดมันไว้เราอยากให้แกแบบมองโลกตามความเป็นจริงจริงๆอะวันนี้แกอาจจะรู้สึกอิจฉาเราว่า เออทำไมแบบ ชีวิตดีจังเลย หรือภาพต่อข้างนอกที่ฉันโพสให้แกดูเออเป็นคนตลกมีความสุข แกเชื่อป่ะเมื่อวานฉันนั่งร้องไห้อยู่เลย เราว่าความหมายของชีวิตจริงๆแล้วมันไม่ใช่การที่เราแบบเสาะหาความสุขตลอดเวลา มันอาจจะมีบางวันที่สุขบ้างบางบางวันที่ทุกข์บ้าง แต่ในวันที่เราแบบมีความทุกข์เราจัดการไงกับมันเรายอมรับมันแล้วเราก็ไปต่อโอเคปะเพราะฉะนั้นน่ะอย่ากดมันไว้นะ ยิ่งแกกดความรู้สึกอารมณ์ของตัวเองอ่ะมันเหมือนกับเขื่อนอ่ะกั้นน้ำไปเรื่อยๆจนท้ายสุดแล้วเขื่อนแตก ถ้าจังหวะที่เขื่อนแตกอ่ะมันแบบมันร้ายแรงกว่าเดิมเยอะ